สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนนะครับ วันนี้นะครับ ตอนเที่ยงเที่ยงนะครับ ตอนเที่ยงเที่ยง สิพาไปเบิ่งว่า ยายเอ็มอ่อนเราสิเฮ็ดหยังกินนะครับ โอ้โหเราไปหักหน่อไม้มา แกไปเก็บหน่อไม้มานะครับ พุ่นนะพุ่นนะหน่อไม้กิมซุง หน่อไม้กิมซุงนะครับ โอ้ยหน่อบักไงเลย โอ้ย ปอกไปแล้วนะครับ ปอก หน่อไม้แล้วเรียบร้อย โอ้เห็นบ่พี่น้อง อู้นะ หน่อบักใหญ่นะครับ เอาไปต้มหมดแล้ววะ อ๋ออันนี้หน่อไม้กิมซุงนะครับนี่แกจะมา ทำเป็นเส้นเป็นเส้นแล้วก็ ตากแดดไว้นะครับ ดูบักสีดาไง มาตากใกล้ถุงเท้าแท้ โอ้ยเน่าแล้ว เอ๊ะเป็นเชื้อราเป็นเชื้อไอ้นี่ ฝาดทิ่มเท่านี้ แต่เสียดายพี่น้อง เป็นราน้ำค้างเป็นไอ้นี่เบิดนะครับ มากดีๆไปบีบเบิ่งกะ เน่าทางไหนนะครับ เอา อะไรเนี่ยนี่ลูกไซล่าเนี่ย โค โอ้ยกัดแมงวัน มันอาจจะกัดมันได้เนาะ จะกัดแมลงวันดิ <laughs> โคโค่ เห่าดีดีพี่น้อง อ้าว ไปในบ้านหน่อย โอ้ยแม่นแท้ๆต้มหน่อไม้ ฝันแล้วละตี สับเสร็จแล้ว เบิ้งให้เบิ้งน้ำก่อน ไม่น้ำลายไปเลย
ดี
พี่น้อง ต้มหน่อไม้ใส่ หม้อแรงดันสูง เนาะปักโอ้นี่เจอปักแล้ว ต้มหน่อไม้กินสวยพี่น้อง อ่ะอีก25 นาที ได้กินต้มหน่อไม้ ทำอะไรปื้ม
ไข่ต้ม
ฮะ
ไข่ต้ม
อะไรเนี่ย
ไง หยุดละ
เนี่ย
อืม
กี่บาทเนี่ย
60 บาท
ดูฮะ นางสั่ง เชือกเต้นออกกำลังกายมานะครับแต่ว่า ในมือกินขนมนะครับ กินไม่หยุดไม่หย่อนนะครับกินแล้วก็ไปนอน ต้มอะไรอีกเนี่ย โอ้ต้มไข่ นี่อะไร โอ้ต้มปลานิลตั้งแต่เมื่อคืนพี่น้อง กินโบเบิด นี่อะไรเนี่ย โอ้แกงปลี มีแต่เรากินฮักบุมีผู้ใดกินข้าว เอ้าคลิปนี้ ไม่มีอะไรนะครับ จะมากินข้าวเที่ยง พอดียายเอ็มโอนแกต้มหน่อไม้ โอ้มันจะกินต้มหน่อไม้ บรรยากาศก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับเดี๋ยวก็แดดออก เดี๋ยวก็ฝนตก นะครับ เอาแน่เอานอนไม่ได้นะครับวันนี้วันที่19นะครับวันที่19เดือน ตุลาคมนะครับพ.ศ. 2564นะครับ ไกลสีหนาวแล้วพี่น้องมันนะเบิ่งขี้ฟ้าเบิ่งท้องฟ้านะครับ ดำปึ๊ดนะครับแต่ว่ามามุมนี้ ก็จะมี แสงแดดหน่อยนะครับ แต่ก็จะมีเมฆมาบังเหมือนเดิมเห็นไหม อ่ะพี่น้อง คลิปนี้ก็บ่มีอย่างนะครับไม่มีสาระอะไรเลยนะครับ เราค่อยพ้อกันคลิปต่อไปเนาะคลิปนี้ สวัสดีครับ